ครับ
เติมแม่นสู้อยู่แล้วมือละสองเดียวก็เบิดเติมแม่นมือละพันละพันแม่นสู้
<laughs> กับเจมมาเพื่อนอีสานอินดี้ channel ครับ วันนี้อยู่ครับ ทีมงาน เสี่ยไก่เช่นเดิมครับวันนี้มาแรงงานหมอครับ เอ้ารถซ้ำนี่ก็พอใจแล้วเพิ่นว่าพอหลายคันนะครับ เย็บโกเบครับระยะนะครับ SK04 ร้อยแรงมานะครับ ความเร็ว ตัวนี้เป็นนาดินเหนียวครับ ดินทาบเหมือนกันว่า มันไก่น้องครับมันเป็นดินอย่างนี้ครับ ผมมีทรายยักหม่องเลยครับ ส่วนนี้พี่จะเหนียวเบิด หลังจากเอาดินทรายมาเทใส่จนสิเป็นดินทรายนะครับ นี่ครับเบิ่งสไตล์การหลอกหน้ามันครับ ครับ
กูลองว่าเกิดเป็นใคร
มีแต่ผู้บ่าวครับ
ถ่ายคลิปเด้อ
มีแต่ผู้บ่าว
กูเอาดูก่อน
ตัวนี้ผู้บ่าวลูกติดครับ
เมียบ่เมีย
<laughs>
จะดู
ตัวนี้เอาลงซ้ำเขียวแมคโครนะครับ สียักเส้นเลยนะ เศร้า ก็เลย10 20เส้นบ่ นะครับ ซ้ำเขียวก็เหลือกินแล้ว ลึกกว่านี้ก็คือเลยครับ หลอกหนาดินไหมบัดนี้เอากี่ฝุ่นลงโอ้ข้าวเดียวงามเลยครับ เอ้ามื้อนี้บ่มีแอร์แต่ปิดกระจกไว้ ไงแห้ง
ถ่ายว่านเหรอลูก
อ่ะยังไงร้องเนี่ยโอ้ยผู้บ่าวครับ มีแต่ผู้บ่าวจังวะ ศูนย์รวมผู้บ่าวอยู่นำกัน
ไอ้หนารถอีกกูน้ำบ่
โอ้ขึ้นบ่อเอ้าผมนี่มาได้ผมขึ้นบ่อให้เบิ่งกัน คือว่าเบรกบ่อยู่กับโต๊ะลงน้องครับพี่น้อง โอ้ มาแล้วมาแล้วครับ บ่าวสายจวดเช่นเดิมครับ ครับหลอกมานี่3หม่องนะครับหม่องนี้หม่องหนึ่งนะครับตัวนี้อยู่จบที่100รถนะครับ ตัวนั้นจบที่160รถนะครับ ตัวนี้เป็นกลางว่างครับเป็นน้องนะครับเป็นข้างบั้งไฟเก่าสองข้างอยู่นี่นะครับ โอ้สุดยอดอีหลีครับ แรงงานดินเหนียวมันก็สิบ่หนักคือดินทรายครับ เพิ่นว่าจั่งซั้นเดะล่ะ นครเค็งตัวนี้เป็น120นะครับ อาจจะเป็น NPR นะครับ120เที่ยวแรกแหกมานครับเที่ยวแรกแหกมาน เที่ยวแรกแหกมานแหกมาน บรรยากาศลมหนาวว่อยๆครับ มื้อนี้ วันที่เท่าใด มื้อนี้วันที่9นะครับ9ธันวานะครับโอ้ย อีก20กว่ามื้อก็สิ้นเดือนแล้วครับโอ้จะเป็นไวครับ เป็นปี65ครับบัดนี้ คราวเดียวครับ ช่วงงานช่วงนี้สิได้แล่นดีนะครับเพราะว่า เป็นงานโอ้งานเหมาหลายครับแต่ก็เศรษฐกิจบ่ค่อยฟื้นฟูครับ ลางหม้องก็ยกเลิกไปแหน่ครับ ญ้อนโรคโควิด-19ครับ ยังแพร่เชื้อตลอดนะครับ คนขับรถว่าคนขับรถดำเพิ่นว่า รถแมคโครนี่ว่าแม่นเอามือลอกเอาว่ะเฮ้ยสุดยอดอีหลีเพิ่นว่า โอ้ส่ำนี้ก็เหลือกินเหลือใช้แล้วครับโกเบส่ำนี้ ของเสี่ยเพิ่นสิมีโกเบ200อีกคันหนึ่งนะครับ เสียงโหลดนะครับ บ่ดังแรงปานใดดอกส่ำนี้ครับ เสี่ยไก่โชคถาวรนะ ร่วมงานกันนะกับโชคถาวรนะครับ หรือว่าเป็นเครือญาติพี่น้องกันผมก็บ่รู้นะครับ เอามาให้หลวงพี่จักกุกี้หนึ่งเบิ่ง เสี่ยจอยครับเป็นผู้ขับเอง มาครับ NPR 120ครับประเดิมบ่ครับ ประเดิมบ่ประเดิมบ่นะครับ <laughs> ตัวนี้เป็น210นะครับ ตัวนี้เครื่อง4สูบหรือ5สูบผมก็บ่รู้นะครับ <laughs> ไปกวนหยังเขาเนาะนั่น ตัวนี้เป็น JO8 นะครับ ตัวนี้เป็น อูต่อของนายนกการสร้างนะครับ นายนกการช่าง ราคา8กว่านะครับ มัน84 85อยู่ครับ แล่นส่ำนี้ก็พอดีครับระยะทางบ่ไกลนะครับ2 กิโล ขึ้นนะครับ ไปกลับก็4นะครับ มื้อหนึ่งแปะซาวก็อยู่ได้แล้วครับ มื้อวานมาตอนบ่ายได้อยู่16เที่ยวนะครับ นะครับมาเบิ่งทีมงานเท่าใดนะครับ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลายทีมงานครับ หลายเครือข่ายนะครับ ผมก็เป็น YouTube น้องใหม่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำนะครับ สิผิดพลาดหม้องใดก็ต้องขออภัยนะครับ นะ ผู้บ่าวสายจวดต่อดากเขาแล้วครับ นั่นเป็น NP 130นะครับ สั่งต่ออูเองนะครับ เอาพอพี่เอ้ย เห็นเราแบกหลายสิเหี่ยเบิดซ้ำสิขึ้นมาได้ โอ้ขึ้นมาแบบเงียบๆครับพี่น้อง ถอดต่อพับมันจะดังม่วนดีนะ เออ ลั่นๆครับ ช่างโด่งนะ นายนกกันช่างนะครับ โอ้ พี่ใหญ่ผมว่า เห็นกระบะหน่อยๆในงานแบกนี่ บ่อายหมู่เลยครับสุดยอดอีหลี <laughs> เหมือนเพิ่นนะครับ เมื่อกี้ครับ SP นะครับของรถของ SP นะครับรถหัวลากวันนี้ก็ เปลี่ยนผันมาออกเป็นรถเจ้าของนะครับมาแล่นเองนะครับ ประสบการณ์นี่บู๊มาหลายแล้วครับ ขึ้นเหนือลงใต้ ไปทั่วภาคอีสาน ไปทั่วทุกจังหวัดนะครับ โอ้อาเสียมาส่งน้ำมันนะครับ นี่ครับเสี่ยไก่นะครับ 4x4 อีสุ มาส่งน้ำมันรถแมคโครครับ อ้าวลูกพี่เจ้า เอ้า เฮ้แท้เจ้า เอ้าผมนึกว่าสิขึ้นมาครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับช่องเจมส์พาเพลินอีสานอินดี้ channel ครับ สวัสดีครับ